จะได้ไปเที่ยวแล้ว
ครับให้กับน้องๆได้ทราบนะครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ
PimPimc Diary ค่ะ Hi hi สวัสดีนะคะ ทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วจ้า แล้วก็คลิปนี้นะคะพี่อ้อจะพาเพื่อนๆเนี่ย ตามไปทัศนศึกษากับโรงเรียนกับเด็กๆที่เปี้ยวสอนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปที่บางแสนจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยตามไปชมความโกลาหลอลวนว่ามันจะสนุกสนานจะแบบอะไรยังไงขนาดไหนกับการเป็นครูแล้วดูแลเด็กๆพาเด็กๆไป ทัศนศึกษาไปดูอะไรสิ่งใหม่ๆ ที่เขายังไม่รู้นะคะ โอเคก็ตามไปกับเปรี้ยวกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ต้องมารวมเด็กๆไปที่หอประชุมก่อนนะคะ
เราก็จะทำการเช็คชื่อแล้วก็แจกเอกสารนะคะ หลังจากนั้นก็จะพาเด็กๆเนี่ยเดินขึ้นรถกันเลยจ้า เด็กๆก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนมาตั้งหลายปีแล้วนะคะทุกคน
ป.6 จ๋า พร้อมไหมพร้อมไหม นี่ตัวเองจะไปไหนเนี่ยรู้ปะเนี่ย ไปที่ ถามว่าไปที่ไหน อะไร
จะไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ
หมดแผง
การเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทางโดยใช้ทางด่วนหมายเลข 7 นะคะ หลังจากนั้นพอถึงบางแสนแล้วสถานที่แรกที่เราไปนะคะ ก็จะอยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพาเลยนะคะเพื่อนๆ
เป็นไงอิงอิง เมื่อกี้ได้เต้นหรือได้นอน ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราเตรียมตัวถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
และเมื่อมาถึงนะคะ สิ่งแรกที่เรามาเจอก็นี่เลย จะเป็นโครงกระดูกวาฬบรูด้านะคะ ซึ่งวาฬบรูด้าเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะทุกคน
นะคะทุกคนเข้าสู่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
และที่นี่นะคะก็จะมีสิ่งที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กๆเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เด็กๆนะคะที่สามารถเข้าชมได้ ผู้ใหญ่ที่มีความสนใจอยากมาหาประสบการณ์อยากมาหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ปะการังต่างๆคือสวยมากเขาเก็บไว้เยอะมากๆเลยนะคะ อีกทั้งเป็นรูปจำลองของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ คือมีเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนปลาดาวต่างๆโอ้โหคือเยอะจริงๆทำให้เราเห็นในสิ่งหลายสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นเราก็สามารถได้มาเห็นที่นี่เลยนะคะ เราได้รู้ว่าปลาดาวอ่ะจริงๆอ่ะมีหลายอย่างมาก แล้วก็เต่าทะเลนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ที่เขาค้นพบที่บางแสนชลบุรีอีกทั้งนี่เลยค่ะ จะเป็นโป๊ะสำหรับดักปลานะคะ เขาก็จำลองให้เราได้เห็นภาพเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีการแบ่งสัดส่วนที่แบบชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นห้องโซนปลาชนิดต่างๆ หรือแม้กระทั่งห้องโซนที่เป็นหอยนะคะ ก็จะมีทั้งความรู้แล้วก็ชนิดของหอยเยอะมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมีแบบเยอะขนาดนี้นะคะ ให้เราได้ศึกษาหาความรู้นะคะ นี่แบบนี้เลย และในส่วนต่อไปก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปที่สถานที่เลี้ยงสัตว์น้ำเค็มนะคะ ซึ่งก่อนเข้าเราก็ต้องนี่ทำการวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วสามารถเดินเข้าไปได้เลย แล้วก็จะมาเจอตรงที่เขาเขียนว่านะคะ ชีวิตชายฝั่งทะเลนี่เลยก็จะมาเจอกับน้องปลาดาว อันนี้ก็คือจะเข้ามาในโซนเนี้ยก็จะเป็นแบบเจอกับสิ่งมีชีวิตก็คือเป็นปลาเป็นหอย เป็นกุ้งเป็นปูที่มีชีวิตนะคะ อีกทั้งที่เนี่ยที่เขานิยมมาถ่ายรูปมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็คือโซนของแมงกะพรุนที่เป็นสีๆนี่เลยนี่เลย
ห้องนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนเรืองแสงนะคะทุกคนสวยมาก
ดุ๊บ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 นี่เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยชอบที่นี่มากเลยนะคะ ถ่ายรูปกันไม่หยุดเลยค่ะทุกคน แฮปปี้กันสุดๆไปเลยค่ะ และแล้วมาถึงตรงจุดนี้เขาก็จะมีให้ลองจับปลาดาวด้วยนะคะทุกคนเฮ้ย พอเราเดินมาถึงจุดนี้นะคะ จุดจะอยู่ประมาณตรงกลางๆนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ทะเลที่เป็นสัตว์ขนาดใหญ่เหมือนโรงหนังเลยค่ะเพื่อนๆ มีที่นั่งให้เราด้วยนะคะ อีกทั้งเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เราก็นั่งดูกันเพลินๆเลยค่ะทุกคน
ทานข้าวเลยค่ะ กะเพรากับไก่ทอดจ้ะ สนุกไหมคะคุณ สนุกมาก สนุกมาก
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปแลนด์มาร์คที่2กันนะคะ
ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าตลาดกันเลย ทัวร์ก็จะพาเรามาแวะที่ตลาดอ่างศิลานะคะ เพื่อให้ได้ซื้อ ของฝากนะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินชมตลาดกันนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ นี่ หลักๆก็จะเป็นแนวปลาหมึกแห้งอะไรเงี้ย ก็ธรรมดาอยู่อ่างศิลาเนาะก็จะมีครกหินต่างๆนะคะ นี่ของแห้งต่างๆนะคะ มาร้านด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นร้านคุณแดงนะคะ นี่เลยก็จะมี ปลาหมึกแห้งของฝากปลาแห้งอะไรต่างๆ กุ้งแห้งนะคะ ทุกคน เยอะมาก กะปิ ใครมาเที่ยวบางแสนหรือมาอ่างศิลาก็มาช้อปปิ้งได้นะคะ ร้านนี้โคกหินน่ารักมาก มีหลายแบบนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุเรียนทอดก็มีนะเพื่อนๆ มาเลย จ้ะ
ได้นะคะข้าวหลามไหมคะ
80 บาทราคา
เอ้ยปาร์ตี้อะไรกัน หอยนางรมไหนดูดิ โอ้โห
เอาแผ่วทำไมจะมาเขินกล้องทำไม โอ้อะไรก็มีแต่2 นิ้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า